สร้อย แม่ยืมไปจำนำก่อนนะ รู้เปล่า ใส่เชือกฟางไปก่อนนะ รู้เรื่องนะ นะ ยืมสร้อยก่อนนะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่นะ รู้เปล่า แม่ขอยืมสร้อยพี่ด้าไปจำนำก่อน ได้ไหม ได้ไหม ครับ คือแท้ <laughs> คือ หมดแรงครับ ผมไม่มีแรงแล้วครับ ไม่มีแรงจะไปต่อสู้กับอะไรแล้วครับ หมดเรี่ยวหมดแรง